ถ้าวันนี้คุณรู้สึกไม่ชอบตัวเองลองฟังเรื่องนี้นะคะ กระต่ายกับเงาของตัวเอง ในป่าใหญ่มีกระต่ายตัวหนึ่ง มันชอบวิ่งเล่นในแดดทุกวัน แต่ทุกครั้งที่มันหันไปเห็นเงาของตัวเอง มันกลับรู้สึกไม่ชอบใจ ทำไมขาฉันสั้นกว่ากวาง หูฉันยาวไปไหม หน้าตาไม่เท่าหมาป่าเลย วันหนึ่งมันหยุดวิ่งและนั่งมองเงาตัวเองนานๆ จู่ๆ ลมเย็นก็พัดมา เงาเริ่มสั่นไหว ใบไม้ปลิวรอบตัว มันมองเงาตัวเองอีกครั้ง แล้วยิ้ม ก็ฉันก็เป็นฉันนี่นา ขาสั้นก็วิ่งเร็ว หูยาวก็ฟังเก่ง และฉันก็ยังเป็นกระต่ายที่มีความสุขได้ ไม่ต้องเหมือนใครเลย เงายิ้มกลับเบาๆ จากวันนั้นกระต่ายก็ไม่เคยหนีเงาของตัวเองอีกเลย แท้จริงแล้วเงาของเราไม่เคยผิดอะไร มันก็แค่รอให้เรายอมรับตัวเองก็เท่านั้นเอง แล้ววันนี้คุณรู้สึกชอบตัวเองหรือยังคะ?